สบายดีเด้อ FC ทุกท่าน
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
เอาแล้วบัดนี้ ถอดเสื้อถอดหยังแล้วบัดนี้
อ้าว ไปบุกมันหยัง
มาส่งเด้อพี่น้องเด้อ มาคอยรถ จักโมงอะเดี๋ยวนี้
9 โมงปลาย
จักหน่อยมาซั่น
9 ครึ่งมันมาเนาะ
เพิ่นก็ได้ผักขี้เหล็ก ได้ไก่ ได้พี่ซัง ของข่อยให้เพิ่นได้หน่อไม้ ได้บอน
ได้สามอย่าง
เออ ได้ดอกบัว
เออ ได้สามสี่อย่าง
ได้ดอกบัวสีม่วง สีบัว สีขาว
เอาหมดมาเลย
เออ ตัวดอกบัวนี่แหละแพงกว่าหมู่
เออ
โอ้ย ทำบ่ได้น้อยได้ ทำมาน้อย ได้น้อยได้กระจับนี่อันนี้ใหญ่ได้
ของมันน้อย
แม่ก็มาส่งนำเด้อพี่น้องเด้อ ได้ไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์นี่ก็มาแต่มุกดาหาร เพิ่นเปลี่ยนกะหลิ่นพี่น้องเอ้ย ผัดกะหลิ่นออโต้กับอันตะเมฆ
ได้อยู่ บ่ได้กิน บ่ได้ซื้อ
คือดีแท้ผัวโตบ่ บ่ได้สูบยาแล้ว
โอ้ยฮะ เฉพาะยาสูบละเดือน 300,000 ปลายแล้ววันนี้ซะ
กินอยู่แล้ว
สูบอยู่ตลอดหักป้าโต นานแท้ๆ ยังวะ เออ เขาว่าผัวเขาดอกอันนี้
มันราคาถูก
ราคาถูก
ราคาถูกกับมื้อละสองซอง
โอ้ย บัตร 10 ปลายอ้น 11,000 เดือนหนึ่ง มื้อละซอง มื้อละซอง เดือนหนึ่ง
ยาอย่าจ่ม เขาหาเงินใส่เองค่ะเด้
ฮะ
หาเงินสูบเองมัน คันคอเมียปุ๊บยามใดเทศขับบ่เทือน
ด่าเนาะ
เจ้าก็บ่เปิดจ้ะ
อันยังว่าลี้ขาย
ของมันน้อยนะ เฮาก็บ่อยากเปิดเนาะ มันน้อย
ลี้ขาย สองเฮือน เข้าใจแล้ว
ผู้ใหญ่คนผู้ว่าขายเครื่อง
ทางนี้ก็พ่อถวันเพิ่นเด้อเฮ็ดเวียกอยู่พี่น้อง อู้ รู้สึกว่าคันก่อกำแพงเข้ามานี่ รู้สึกว่าทางมันจะแคบกันเลยเด้อ มันเป็นกำแพงแบบ โอ้ย ลมดีขนาดมื้อนี้ เท่ากันนะ โอ้ สูงขนาดเลยพี่น้อง ฝั่งนั่นเบิ่งน่ะคือสูง บัดมาพี้มันบ่ได้สูงเลย อ้าว ไปยืนฝั่งทางพุ้นแล้วคือสูงขนาดเลย มาทางพี้ก็บ่ปานใด ก็สูงอยู่ แบบเราเฮ็ดชนิดแบบก่อตันเลยเนาะ บ่ต้องมีช่องลมเข้าเลย ไปแนวใด
เรื่องอ้นสิไปทำงานไทยของเว้าว่าสิไปอีหลี วันศุกร์นี่แหละสาวเอ้ยว่า สิสั่งสิลาสิเลี้ยงส่งกันคักแน่เนาะ จนอันนัดกันว่าสิเลี้ยงส่งกันคักแน่
บ่ได้ พอข้อยสิไปอีหลี บ่ ข้อยอันเกียมของเลยบ่เอื้อยว่า สิได้เก็บของเลย สิได้อันไปวันศุกร์นี้ ลาวว่า ผัดเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวนะ อีกอัน 2 วัน ว่าซั่นอีก โอ้ย
เอฟซีข่อยนึกว่า โอ้ย ฮู้เรื่องเขาเอง
จักเป็นอะไร ข้อยสิไปเฮ็ดงานแต่ละเทื่อ
เนาะ โอ๊ต
พี่น้อง
มันบ่แม่นแนวนั้น เว้าได้โอ๊ตเลย
มีแต่อุปสรรค
เนาะ ต่อจังสิได้
สิไปเฮ็ดงานมีแต่อุปสรรค
ไปอีหลีเนาะ
อุปสรรคทางลูก
ผู้นั้นก็ไป ผู้นี้ก็ไป
อุปสรรคทางงานก็ ปะสิไปอีหลีผัดบ่อยากชัดเจนบัดนี้หั้นนะ
เว้าเรียบร้อย
โอ้ย ข้อยละอุกอั่งเด้ ข้อยอยากไปให้มันวิดๆ ให้มันแล้วๆ ไปเทื่อเดียวนี่นะ
เพิ่นเป็นคนเว้าได้พี่น้องเอ้ย บ่แม่นข้อยฮู้จักลื่นเจ้าของลาว ข้อยว่าสิเลี้ยงส่งกันคักแน่มื้อวาน
เออ แม่น
เว้าดีนะ
ข้อยน่ะบ่อยากจะแจ้งอิหยังมากมาย เพราะว่าอยากไปฮอดพุ้นแล้วก็สิเปิดกล้องเลย บ่มาเฮ็ดงานแล้ว
เว้าแต่จะอยู่เฮือนเนาะ
เอาแต่อยู่เฮือนจะแม่นเว้าอีก เว้าอีกแล้ว มันสร้างกระแสอีกแล้ว อี
บ่ได้แม่นสร้างกระแสดอกเนาะ อันเวียกดีอีหลีเฮาก็ได้ไปกันแล้วเนาะ อ้นเนาะ แม่นบ่
จะอยู่ได้ไหม เราก็ถามนั่นแหละ โอ้ย ได้นะ เขาแต่ว่ามีงาน เขาแต่ว่าเขาฮับ เฮาระวังสิ เขาแต่ว่าลงมือไป ไปมื้อใดเดี๋ยวนี้สิเก็บเสื้อผ้า
เออ
ว่าเดี๋ยวเดียวก่อน บาดนี้บาด มันเป็นน้ำปลายทางผู้ใดพี่น้อง
แต่ว่าเฮาให้คนแบบว่าบ่ต้องอันบ่แม่นเอฟซีนั่นหาให้ก็ได้
แม่นเด้อ เอาว่า
เฮาจะ
นั่นแหละพี่น้อง
พี่น้องเขาเองนะ
เอามาตลาดเช้าก็มาแล้วพี่น้อง ตลาดสวย
ตลาดแลง
บ่ ตลาดสวยละสวยละนี่
ตลาดสวย อยู่บ้านจืดเนาะ
สิเอานี่แหละ เอาเงินก็อยู่เฮือน แม่น้อยมายืมเงินแน่ เอานี่ถุงหนึ่งนี่
นี่มาเอาตัวนี้ให้หยังมา เอา
จ่ายให้แน่แม่น้อยแฟมิลี่
เงิน
10 พัน 20 พัน เออ จ่ายให้แน่ มารอถ่ารถพี่น้อง มาส่ง เถิง เถิง เถิงแล้ว บ่ได้มาหา บ่ได้มาส่งจ้ะ กินน้ำถั่วดินเด้อพี่น้อง
กับเค็ม
บ่อยากเว้าหลายเรื่องประเทศเมืองไทย โอ้ย อุกอ่าง มีแต่อุปสรรค ข่อยนี่จักเป็นหยังพี่น้องเอ้ย ข่อยสิเดินทางไปทางใดแล้วอุปสรรคขันขวางหมด จักน้ำ จักป่า จักป่าละเมาะ <laughs> อยู่มาจีจ้ะ
มีป่าละเมาะแล้วบัด
เออ ป่าละเมาะหลาย มันขวางขันไว้
ย่วงไปทางใดก็ย่านเนาะ
สิย่วงไปทางใดก็ย่านน้ำปัก เอ้ย ไปย่วงไปจักเทื่อ มั่งเลย ข่อยอยากเอาไฟจูดถิ่มอยู่ป่าละเมาะนี่ มันจังไปสบาย ຈູດຂີດກັບໄຟແລ້ວເລີຍ ໄປສະດວກເລີຍບັດນີ້ ເພິ່ນວ່າມັນຍາກມັນຊາ.
ເຮົາເຫັນເຂົາເອົາຄລິບລົງ ເຂົາລົງ ຫ້າວປ້ອນເຂົ້າບັກເມກ ເຂົາລົງ.
ໂອ້ຍ ລົງຕາຍລົງກ່ອນນະ ສົນໃຈ.
ຈະເອົາລົງເຮັດຫຍັງບຸ້ງແວະ ລົງ.
ເອົາລົງເຮັດຫຍັງບໍ່ ເຂົາກໍເຮັດຊ່ອງຄືກັນ ເຂົາກໍຫາເງິນນຳແຕ່ເຮົານີ້ແຫຼະ.
ບໍ່ໄດ້ເວົ້າບໍ່ໄດ້ວ່າໄດ້ ແຕ່ເອົາລົງຊື່ໆ.
ກໍແນວນັ້ນແຫຼະ ເຂົາກໍຫາເງິນນຳເຮົາ ເອົາຫາເງິນ
ຄລິບເຮົາໄປລົງຫັ້ນນະ.
ເອົາ ຊຸມມັກງ່າຍ ຊຸມມັນບໍ່ມີປັນຍາເຮັດຄລິບເອງ ເຂົ້າໃຈແລ້ວ. ຊຸມບໍ່ມີປັນຍາເຮັດຄລິບເອງ ບໍ່ຢາກໃຫ້ເຂົາຮູ້ໂຕຕົນເຈົ້າຂອງ. ອ້າວ
ໄປແລ້ວ ບໍ່ທັນແລ້ວ. ຄັນດຽວນັ້ນບໍ່?
ຍັງໄດ໋.
ເອີ ຍັງກະຢ້ານກັນ ຍັງອີກ ຖ່າຍອີກ ຖ່າຍອີກ.
ຍັງລົດຕູ້ເຕ້ຍໆຫັ້ນບັດນີ້.
ລົດຍາວໆໄປແລ້ວ ເລັ່ງໄວອີ່ຫຼີ ບໍ່ໄດ້ເຫັນເລີຍຄົນຢູ່ນີ້ຫາ. ຕິກໆຕາກໆກະບໍ່.
ລົດເມມັນຍັງນັ້ນ ເບິ່ງມີຂ່າວຄອງມັນອັນເບິ່ງເນາະ. ຊຸມນີ້ຕ້ອງບໍ່ແຄລູກຄ້າເດີ.
ມະພ້າວຈັກໄວເດ້.
ເຂົາຫາເງິນນຳໄທເຮົາ.
ຫາກໍຫາໂພດ ເອົາຄລິບຕົວເອງໄປລົງ.
ຈັກຫາບໍ່ຫາ ຫຼາຍໆປີມາແລ້ວ. ຊຸມບໍ່ມີປັນຍາເຮັດຄລິບເອງ.
ເອົາຄລິບຜູ້ອື່ນລົງ.
ເຂົາບໍ່ຢາກຖ່າຍຂອງເຂົາອອກໄປ ເຂົາບໍ່ຢາກໃຫ້ເຂົາມີຕົວຕົນ ຊຸມນີ້ນະ ອາໄສຊ່ອງໄທເຮົາຖ່າຍໄທເຮົາລົງ ເຂົ້າໃຈແລ້ວ. ຄັນຖາມວ່າກຽດກັນບາດໝາງກັນ ມັນບໍ່ໄດ້ມີຄວາມບາດໝາງຫຍັງກັນນະ ວ່າຊັ້ນຊະ. ຄິດເບິ່ງແມ ມັນມີຄວາມກຽດຊັງບາດໝາງຫຍັງກັນ ເຂົາມາເບິ່ງເຮົາແລ້ວເຂົາຢາກເຮັດຢູທູບ ເຂົາບໍ່ຮູ້ຄອນເທັນອີ່ຫຍັງຖ່າຍລົງ ເຂົາບໍ່ຈັກ. ຄັນຊິຖ່າຍເຮັດກັບເຂົ້າກັບນ້ຳກໍບໍ່ມີຄົນເບິ່ງ. ເອົາຊຸມນີ້ແຫຼະ ຊຸມນີ້ເຂົາຄົນເບິ່ງ ເຂົາເບິ່ງ ມີຄົນເບິ່ງເຂົາແລ້ວ ຊຸມນີ້ແຫຼະ ຫາໝ່ອງຂໍ້ຜິດພາດເຂົາລົງເອົາ ຄົນຈັ່ງເຂົ້າໄປຕິດຕາມ ຄົນຈັ່ງເບິ່ງ ຫາຂໍ້ຕຳໜິເຂົາ ແລ້ວເຂົາກໍເຂົ້າມາເມັນຕິ
ລົງເບິ່ງນະ ເຂົາກໍມັກເບິ່ງໄດ໋.
ເຂົາເບິ່ງແລ້ວເຂົາໄປຕັດຕໍ່ເປັນເຮັດແນວນັ້ນແນວນີ້ ມັນບໍ່ພໍເບິ່ງແລ້ວບາດນີ້. ເຮົາເປີດຄລິບຫຼອນໆ ຄລິບຫຼອນມາກອກແບບນີ້ຊື່ໆ ແມ່ນລະບະ?
ແມ່ນແຫຼະ. ເຮົາເປັນເຮັດຄລິບດ້ວຍໃຈຫັ້ນນະ ບໍ່ໄດ້ໄປບຽດໄປບານໃຜເນາະ. ໄປແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄັນໜຶ່ງ.
ໄປແລ້ວ ຄາແຕ່ນັ່ງເວົ້າພື້ນກັນໄດ້
ບໍ່ທັນລົດແລ້ວ. ລົດນັ້ນກໍບໍ່ໄດ້ຕິກຕັກໆ ອັນເດີ ເລັ່ງຢ່າງດຽວ <laughs> ກໍບໍ່ໄດ້ຄົນແລ້ວໃນນັ້ນເຈີເນາະ ຕາເມກເນາະ.
ຖ້າມານີ້ບໍ່ໄດ້ອຶດດອກລົດທ່າແຂກ ແຕ່ວ່າຊິເຫິງອີກ <laughs> ເປັນຊົ່ວໂມງບັດນີ້.
ບໍ່ວ່າເປັນຊົ່ວໂມງ.
ເອົາອີ່ຫຼີເລີຍ ເຜື່ອເຂົາມາແຕ່ສະຫວັນພຸ້ນ. ຄັນລົດຄັນໜຶ່ງມາຮອດນີ້ແຫຼະ ບໍ່ໄດ້ ເຜື່ອລົດອອກມາແຕ່ສະຫວັນ ເຂົາກໍໄລ່ເລ່ຍກັນນັ້ນແຫຼະ 30 ນາທີ 30 ນາທີ. ລົດທ່າແຂກອັນສະຫວັນມັນຫຼາຍຢູ່. ລົດຫຍັງມີບັນຫາ ລົດຫຍັງສາ ລົດອັນຫຍັງນີ້ ລົດຫວຽດນາມ. ເອີ ລົດຫວຽດອີ່ຫຼີ ຫວຽດລາວ.
ຍັງບໍ່ໄດ້ໄປນຳມັນດອກຫວຽດນະ.
ລົດລາວຫວຽດ. ໄປແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ນັ່ງເຝົ້າຢູ່ນີ້ ຖ້າລົດ ຕາມລົດມາ. ເດີນທາງປອດໄພເດີ.
ບາຍບາຍເດີ FC.